สวัสดีครับ
ผมชื่อนายธนโชติ เพียงกาเป็นหัวหน้ากลุ่มครับ
ผมชื่อนายอาทิตย์วงศ์เป็นเลขาครับ
ผมชื่อนายพิสิทธิ์โพธิ์ทรงเป็นสมาชิกครับ
นำเสนอโครงงานเรื่องราวตากผ้า DIY ครับ
ที่มาและสำคัญของโครงงานผลิตขึ้นเพื่อใช้ตากผ้าใน บ้านมี พื้นที่ ตากผ้าน้อยและ ต้องการตากผ้าใช้พื้นที่น้อยและอุปกรณ์ที่นำมาใช้เป็นวัสดุอุปกรณ์ ที่เหลือใช้ นำมาตากให้เกิดประโยชน์มากที่สุดวัตถุประสงค์ 1. เพื่อผลิตราวตากผ้า DIY ที่จะ จัดทำประดิษฐ์ขึ้น 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจผู้ใช้ ราวตากผ้า DIY ตัวแปรต้นสิ่งประดิษฐ์ราวตากผ้า DIY ตัวแปรตาม ความพึงพอใจของผู้ใช้ราวตากผ้า DIY ตัวแปรควบคุมรูปแบบในการประดิษฐ์ ราวตากผ้า DIY ประชากร นักเรียนโรงเรียนขาณุวิทยาม.5/7 กลุ่มตัวอย่างโรงเรียนขาณุวิทยาชั้น มัธยมศึกษา ม.5/7 จำนวน 30 คน ประโยชน์ ที่คาดว่าจะได้รับ ได้ 1 ได้ร่วม การวางแผนออกแบบราวตากผ้า DIY 2. ได้ใช้วัสดุเหลือใช้นำมาให้เกิดประโยชน์ 3. สามารถนำไปใช้ ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ 4. ปิดผู้ประกอบการ ฝึกผู้ประกอบการและ นักธุรกิจน้อย
ขั้นตอน ขั้นตอน
ขั้นตอนในการทำโครงงาน ว่า วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ 1. ตะแกรงพัดลม 2. ตู้แห 3. กิ๊บหนีบผ้า 4. ครีม 5. สี
งานขั้นทำ
วิธีการทำมีดังนี้ 1. นำโซ่มาตัดให้ได้สัดส่วนตามที่ต้องการ 2. ใส่โซ่กับตะแกรงพัดลม 3. พ่นสี 4. นำโซ่ ทางออกและใส่กิ๊บ ใน กิ๊บให้ได้ตามต้องการ
ผลงานที่สมบูรณ์ ผลงานที่สมบูรณ์ครับ
ผลงานที่สมบูรณ์ก็จะเป็นดังนี้ครับ
ราคาต้นทุน แล้วก็ราคาต้นทุนวัสดุ อุปกรณ์ ราคาต้นทุนซื้อกิฟต์20 บาท ค่าแรงงาน20 บาท รวมแล้วลงทุนไว้40 บาทครับ การคิดกำไร อะไรวะ15 ส่วน 100วงเล็บ40บวก10เท่ากับ15 ส่วน 10วงเล็บ50เท่ากับผลลัพธ์ออกมา75 บาท การกำหนดราคาขาย คิดราคาต้นทุนกับราคาแรงงาน40บวกค่าแรงงาน10 บาทบวกกำไร75 บาทเท่ากับ125 บาทครับ อาจารย์
วิเคราะห์ความสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงความรู้ 1. ได้รู้ว่าอุปกรณ์ทำราวตากผ้า 2. รู้วิธีประกอบ 3. รู้วิธีทำราวตากผ้า 4. รู้ระยะเวลาในการทำงานราวตากผ้า คุณธรรม ความรับผิดชอบ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. ใฝ่เรียน 4. อดทน
พอประมาณ
พอประมาณ อุปกรณ์เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ เวลาที่ใช้ในการทำงานราวตากผ้า วัยวุฒิและคุณวุฒิ
อันนั้นหมดเลย
เหมาะสม มีเหตุผล 1. เพื่อสร้างวัฒนธรรมการ หรือชิ้นงานในการเรียนรายวิชา LS โครงงานอาชีพ 2. เพื่อนำไปใช้ประกอบอาชีพสร้างรายได้ 3. เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ 4. เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการนำไปเผยแผ่ต่อชุมชน มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เตรียมอุปกรณ์ในการทำราวตากผ้า เวลาในการทำราวตากผ้ามีพร้อม ทักษะและกระบวนการในการทำราวตากผ้า สมดุลในการพร้อมเพรียงการเปลี่ยนแปลงใน4มิติ 1. ได้นวัตกรรมการทำราวตากผ้าที่มีคุณภาพสร้างรายได้ ลดรายจ่ายในการซื้อราวตากผ้า 2. ด้านสังคม การสร้างวัฒนสัมพันธ์ที่ดีร่วมกัน แบ่งปันความรู้ของใช้ที่ดีและปลอดภัย วัฒนธรรม สร้างค่านิยมนำสิ่งของที่เหลือใช้นำกลับมาสร้างประโยชน์ สิ่งแวดล้อม ลดขยะนำของที่เหลือใช้มาสร้างรายได้ทำให้เกิดประโยชน์ ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานอาจารย์ณัฐนนท์เกษตรเอี่ยม 2และอาจารย์สุธิดาทับจักร
ขอบคุณครับ